ไม่ได้มาโรงเรียนนานมากทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาเจอกันในชุดที่แบบว่าแปลกตานิดนึงมันคือชุดพละโรงเรียนฟ้าเองนะคะ ซึ่งฟ้าไม่ได้ใส่นานมากเพราะว่าเราไม่ได้ไปโรงเรียนนานมากใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เราจะได้ไปโรงเรียนในรอบหลายเดือนเลย คือแบบเพื่อนๆเขาก็ไปกันหมดแล้วนะ ฟ้าคือแบบยังไม่ถึงไหนเลยเพิ่งอาบน้ำเสร็จคือเพื่อนจะกลับแล้วนะคะ คือแบบเราไม่ได้ไปโรงเรียนนานมากใช่ไหมแล้วเราก็เลยแบบตื่นเต้นจะได้ไปทีนึงเราก็เลยจะมา vlog นะคะว่าเออเราได้ไปโรงเรียนนะคะ ถามว่าเรารีบไหมก็ไหนๆมันก็ไม่ทันเพื่อนแล้วนะคะ เราก็ค่อยไปรอบบ่ายเลยแล้วกัน คือช้าไม่ใช่อะไรนะ ตื่นมาตั้งนานแล้วแต่ว่าดูการ์ตูนอยู่ค่ะทุกคนติดดิสนีย์พลัสมากตอนนี้ เราก็ไปนอนดู YouTube มาเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ คือตอนนี้จะบ่ายโมงแล้วเพราะว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ ไม่ได้มาโรงเรียนนานมากทุกคนตื่นเต้นมาก หาแม่ไม่เจอแล้วทุกคน เมื่อกี้ไปถ่าย TikTok มาแล้วแม่ก็หายไปแล้วนะคะ หาแม่ไม่เจอหนึ่งกลุ่ม แม่น่าจะออกไปแล้ว
内緒でーす。ほら、先輩。頑張れ頑張れ先輩。頑張れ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 先。
เมื่อกี้ใส่ไปบ้างแล้ว อุ้ยกระเด็น ใหญ่ไปปะ ก็เป็นเวลา สิบโมงครึ่งนะคะ เราจะมากินข้าวเช้ากัน French toast คือแบบมีช่วงหนึ่งฟ้ากินทุกวันเลย ทำแบบเนี้ยทุกวันเลยนะคะ กินเป็นข้าวเช้า ปกติอาจจะใช้ขนมปังแผ่นใหญ่ แต่ว่าวันนี้ไม่มี แล้วก็จะใช้เป็น maple syrup ค่ะ แต่ว่าก็ไม่มีเหมือนกัน ก็เลยใช้เป็นน้ำผึ้งแทนนะคะ ก็เดี๋ยวฟ้าขอกินก่อนเนาะ หิวแล้ว
ลิมโฟอ่าลิมโฟไซต์ชนิดเซลล์ทีนะคะ ทีนี้อีกอันหนึ่งนะคะกระเพาะอาหารกับลำไส้เล็ก กระเพาะอาหารกับลำไส้เล็กเราจะคุ้นเคยแค่ว่าในส่วนของมันเป็นทำหน้าที่เป็นต่อมมีท่อในการสร้างเอนไซม์ในการย่อยอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เหลือสองสัปสองสัปดาห์เนาะสัปดาห์หน้าอีกหนึ่งสัปดาห์ วันอังคาร วันอังคารเดี๋ยวครูมาสรุปในเรื่องของระบบประสาทนะคะ ระบบประสาทว่าครูออกส่วนไหนบ้าง ระบบประสาทที่ครูออกครูจะเน้นเรื่องเรื่องของตัวโซเดียมโพแทสเซียม
ฟ้าจะแนะนำโปรไบโอติกอันนี้ค่ะ คือแบบเขาไม่ได้สปอนนะ แต่ช่วงนี้ฟ้ากินอยู่แล้วก็แบบดีมากเลย นี่นะคะ แต่ก็จะให้ดูที่เราจดไปตอนนั้นนะคะ แล้วก็ใช้หมดไปสามแผ่นแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาขึ้นแผ่นใหม่กัน เรามาเลือกกันก่อนว่าเราจะเอากระดาษโน้ตลายไหนดีเราน้องคนนี้บ้างดีกว่ายังไม่ได้ใช้ ฟ้าจะบอกว่าช่วงนี้ฟ้าติดการ์ตูนมากเลย ฟ้าชอบดูเรื่องนี้นะคะ Disney Star น้องคนนี้ทุกคนฟ้าชอบมากจนเอามาตั้ง wallpaper เลย คือตอนนั้นดูแล้วก็ลงในคลิปนะคะ ก็มีคนถามว่าฟ้าดูเรื่องอะไร มันคือ Phineas and Ferb นะคะ ไปดูได้ใน Disney Hotstar เลย แล้วก็ช่วงนี้ฟ้าก็ดู เส้นทางฝันของสาวน้อยขนมหวานอยู่ด้วยค่ะ คือแบบมันไม่มีอะไรทำเราก็เลยแบบหาการ์ตูนดูนู่นนี่นั่นนะคะ มันเบื่อมากเลย แล้วก็เล่นเกมด้วยค่ะ ช่วงนี้ชอบตีป้อม ตอนนี้ก็พักเที่ยงอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราอาจจะไปกินข้าวแล้วก็ แล้วก็เล่นเกมแล้วก็ดูการ์ตูนนะคะ คือช่วงเนี้ยติดการ์ตูนแล้วก็ติดเกมมาก คือแบบติด อาร์ โอ วี นะคะ ก็เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนแล้วกันเนาะ
เจอแล้ว ฝึกเหรอ อืม อาทิตย์หน้าหน่อยนะ ตอนนี้มีเรื่องต้องคิดอยู่ต่างหากแล้ว ว่าถ้าไม่มีพวกเจ้าชายช่วยจะเป็นยังไง
อะไรเล่าอย่ามองฉันอย่างนั้นสิ
ไม่สิ พวกเจ้าชายน่าจะช่วยอะไรได้นะ ชายขนมหวาน
เอะเอะอะไรกันเล่า
ที่รบกวนเวลาอ่านนะ แต่ช่วยมากับพวกเราหน่อยสิ
มาแล้วค่ะทุกคน คือตอนแรกอะว่าจะเล่นเกมนิดเดียวแบบว่าแค่พักเที่ยงเล่นนิดหน่อยทีนี้วันนี้คาบบ่ายเราเรียนแค่คาบเดียวหลังเลิกเรียนฟ้าก็แบบเล่นเกมกับเพื่อนต่อทีนี้มันก็เลยยาวมาถึงบ่ายสามแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำข้อสอบกันต่อค่ะ เราทำข้อสอบแกะเชื่อมโยงนะคะวันนี้ เราก็ต้องเปิด Study with me ไปด้วยนะคะ เนี่ยเมื่อวานฟ้าก็ดูไปเกือบจบคลิปแล้วนะคะ ระหว่างทำฟ้าก็จะจับเวลาในแอป Forest ไปด้วยนะคะ อันนี้ที่ทำไปเมื่อวาน โอเคก็เดี๋ยววันนี้เราจะทำอันนี้ เราก็ทำข้อสอบไปประมาณ สี่สิบ นาทีได้นะคะ หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะดูการ์ตูนแล้วก็จะเล่นเกมแบบชิลๆยาวๆไปเลยนะคะ เพราะว่า เราจะพักแล้ว